สวัสดีพี่ๆนานาและ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ผมช่างเมืองสยามนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะแนวทางนะครับ ดู อาการตู้เย็นของเราง่ายๆนะครับ ว่ามันรั่วหรือเปล่าหรือว่าหรือว่าวิธีดูแลนะครับ ดูแลตู้เย็นนะครับ อืม ก่อนอื่นนะครับ เวลา ตู้เย็นเราไม่เย็นนะครับ เราดูง่ายๆนะครับ ครับผม อันนี้เป็นแบบสองประตูนะครับ นะครับ ครับผม ปกติตู้เย็นนะครับ มันจะรั่วนะครับ ก็อยู่ แผง อี เว็บ นะครับ มันจะอยู่ฝั่งข้างในช่องฟรีซนะครับ อันนี้นะครับ ส่วนใหญ่นะครับ ทุกยี่ห้อเลยนะครับ ครับผม มันจะรั่วข้างในนี้แบบนี้เนาะ อันนี้เป็นแค่ อาการแรกนะครับ คือรั่วนะครับ มันจะรั่วตรงไหนบ้างนะครับ มันจะมีตรงนี้นะครับ แต่ไม่แน่เสมอไปนะครับ ต้องดูปัจจัยอื่นด้วยนะครับ หรือขอบนะครับ ขอบตรงนี้นะครับ นะครับ ถ้ามัน แบบนี้ถือว่าไม่รั่วนะครับ ยังใช้งานได้นะครับ ถ้ารั่วมันจะเป็น ไอซิลิโคนที่เขายาแนวนะครับ มันจะขึ้นเป็นสีเหลืองๆนะครับ หรือว่าเป็นสนิมออกมาเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ ไอช่องช่อง อี เว็บ นะครับ เวลาถ้ามันรั่วนะครับ มันจะมีกลิ่นเหม็นนะครับ เหม็นเหมือนน้ำยาอะไรสักอย่างนะครับ ครับผม อันนี้ก็ดูนะครับว่าเป็นสนิมหรือเปล่านะครับ สองนะครับ อันนี้ อันนี้นะครับ นี่อีกที่หนึ่งนะครับ ก็คือขอบนะครับ ขอบด้านล่างนะครับ นี่ครับ ดูนะครับ อันนี้เริ่มเป็นนะครับ ครับผม เริ่มเป็นนะครับ ครับผม นี่ครับ ช่องด้านล่างนะครับ มี เอฟ ซี บางท่านนะครับ ว่ามันเป็นเพราะอะไรนะครับ ถึงชอบรั่วตรงขอบด้านล่างนะครับ ก็คือหนึ่งนะครับ ทางลูกค้านะครับ เขาเวลาเขาใช้งานนะครับ เขาจะทำพวกของกินหรือว่าน้ำอะไรนะครับ หก หกในตู้นะครับ แล้วมันก็จะไหลมา ตรงขอบนะครับ แล้วก็สะสมนะครับ นานไปนานไปก็ท่อมันจะวิ่งข้างล่างนะครับ ท่อมันจะวิ่งแนวยาวแบบนี้นะครับ แล้วก็ขึ้นขอบนะครับ ตามขอบนะครับ มันก็สะสมนะครับ แล้วก็ทำให้ท่อตัวนี้นะครับ มันเป็นเหล็กนะครับ ท่อเหล็กนะครับ ทุกยี่ห้อนะครับ มันจะเป็นท่อเหล็กหมดเลยนะครับ ท่อที่ฝั่งนะครับ มันจะทำให้เกิดเป็นสนิมนะครับ ก็นานไปนานไปมันก็จะผุนะครับ ครับผม มันจะผุนะครับ ตอนนี้มันเริ่มเป็นสนิมนะครับ แต่ว่า บางบางยี่ห้อนะครับ บางรุ่นนะครับ อาจจะไม่มีท่อด้านล่างนะครับ ดูนะครับ มันจะเป็นเริ่มเป็นสนิม แต่ว่าตู้นี้ ผมเช็คดูแล้วนะครับ เบื้องต้นนะครับ ไม่ได้รั่วตรงนี้นะครับ ตู้นี้นะครับ แต่ ถ้าอยากให้ดีนะครับ เราก็แกะดูนะครับ ว่ามันเป็นสนิมไหม ถ้าเป็นสนิมก็ ตัดต่อนะครับ ใช้ท่อใหม่นะครับ ก็จะหายนะครับ แต่ว่าถ้าเราไม่ไม่แก้ไขตรงนี้นะครับ มันก็จะเป็น ใช้ได้ไปอีกสักระยะหนึ่งนะครับ มันอาจจะมารั่วตรงนี้นะครับ อันนี้เริ่มเป็นสนิมนะครับ ก็ หนึ่งนะครับ จะรั่วหนึ่งใน อี แวป นะครับ สองขอบประตู ช่องฟิตนะครับ สามขอบประตูช่องแช่ธรรมดานะครับ ช่องตู้ธรรมดานะครับ แต่ส่วนมากจะรั่วตรงนี้เยอะมากครับ ตัวนี้นะครับ ปัญหาก็คือเขาทำพวกอาหารพวกน้ำครับ หกในตู้นะครับ แล้วก็มันจะมาอยู่ตรงขอบขอบนะครับ นี่ครับ ต่อไปนะครับ ก็รั่วที่ท่อนะครับ เห็นไหมครับ ปกติท่อสองประตูนะครับ มันจะมีท่อนะครับ แช่น้ำอยู่นะครับ น้ำเวลามันละลายน้ำแข็งนะครับ มันจะมาอยู่ตรงนี้ครับ ไอ้ท่อนี้ทำไมต้องมาแช่น้ำก็คือเวลาถ้ามันมีน้ำนะครับ ท่อนี้มันจะร้อนครับ ก็ทำให้น้ำที่อยู่ในตู้ในช่องในช่องนี้นะครับ ช่องถาดน้ำทิ้งครับ มันก็จะระเหยไปนะครับ เป็นก็คือไม่ต้องให้ เรา ไม่ต้องเทน้ำออกนะครับ มันจะทำทำปฏิกิริยานะครับ ให้ระเหยออกไปเองนะครับ ถ้าท่อตัวนี้นะครับ มันจะมี สังเกตนะครับ ถ้าท่อนี้มันจะเป็น นี่ครับ ทองแดงนะครับ ท่อทองแดงนะครับ แล้วจะมี อันนี้คือมีจะมีพลาสติกหุ้มนะครับ พลาสติกหุ้มอยู่นะครับ ถ้าท่อนี้แตกนะครับ ก็โอกาสรั่วมีครับ ครับ แตกหรือว่ามีรอยย่นอะไรนะครับ โอกาสรั่วตรงนี้สูงมากครับ เดี๋ยวแต่ตัวนี้นะครับ ตัวนี้มันรั่วเครื่องนี้นะครับ มันรั่วตรงท่อนะครับ ผมจะให้ดูนะครับว่ามันรั่วยังไงนะครับ ดูสภาพข้างหลังนะครับ นี่นะครับ ครับผมตอนนี้ผมเอาถาดน้ำทิ้งออกแล้วครับ นี่ครับ ดูท่อนะครับ มันเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมเอาตัวนี้ออกมานะครับ จะได้ดูชัดๆนะครับ ส่วนมากเขาจะรั่วที่ขอบนะครับ แล้วก็พวก ที่ท่อน้ำยาที่แช่น้ำนะครับ เป็นจะเป็นเหมือนกันทุกรุ่นครับ ทุกยี่ห้อเลยนะครับ ไม่ใช่ว่ายี่ห้อนี้ยี่ห้อเดียวนะครับ ที่จะเป็นแบบนี้นะครับเนี่ยครับ ดูนะครับ นี่นะครับ มันจะเป็นท่อทองแดงนะครับ แล้วก็ มีพลาสติกหุ้มนะครับ นะฮะกันน้ำเข้านะครับ แต่ตัวนี้นะครับ ยี่ห้อนี้นะครับ มันจะเป็น มันโดนหนูแทะท่อนะครับ ก็เลยรั่วครับ มันจะรั่วตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ มันจะไม่ค่อยชัดนิดนึงนะครับ นะครับ เดี๋ยวผมเอาไฟฉายมาดูนะส่องให้นะครับ ครับผมให้เสริมนิดนึงนะครับ อันนี้อีกยี่ห้อหนึ่งนะครับ ดูที่ท่อข้างในนะครับ นะครับ เยินหมดเลยนะครับ อันนี้ก็รั่วนะครับ อันนี้เป็นอีกยี่ห้อหนึ่งนะครับ ดูนะครับ เห็นไหมครับ ข้างในเยินหมดเลยครับ อันนี้รั่วตรงนี้แน่นอนนะครับ ครับดูนะครับ เห็นท่อข้างในเลยนะครับ อันนี้รั่วแน่นอนนะครับ อีกยี่ห้อหนึ่งนะครับ เดี๋ยวกลับไปดู เครื่องเดิมต่อนะครับ นี่นะครับ มันรั่วตรงนี้นะครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับ รั่วที่ตรงนี้นะครับ มันโดนหนูแทะนะครับ เห็นไหมครับ มันจะแทะหลายจุดเลยนะครับ นะครับ มันจะแทะตรงนี้นะครับ นี่หนึ่งนะครับ ตรงนี้อีกนะครับ นี่นะครับ แต่ตู้นี้นะครับ ถ้า ไม่ทำวิธีเหมือนที่คลิปก่อนๆนะครับ วิธีเช็คท่อรั่วนะครับ ก็คือ เอาน้ำใส่เข้าไปนะครับ นี่นะ เอาน้ำใส่เข้าไปแล้วก็เปิดเสียบปลั๊กลองดูนะครับ จะไม่รู้ว่ารั่วตรงนี้นะครับ ตู้นี้ถ้าบางบางคนก็อาจจะบอกว่ารั่วที่ขอบนะครับ ก็ อาจจะ ไม่รั่วก็ได้นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นแบบมีสนิมขึ้นครับ ผมแนะนำให้เช็คเช็คท่อนะครับ ทีละท่อนะครับ ว่าขอบข้างหน้ามันรั่วหรือเปล่านะครับ อย่าฝืนใช้ อย่าฝืนอัดไปเลย อย่าฝืนเติมน้ำยาไปนะครับ ถ้าเติมน้ำยาไปเสร็จแน่นอนครับ เดี๋ยวกลับมาแน่นะครับ ดูแลวิธีดูแล เครื่องนะครับ ดูว่าเครื่องเราเป็นอะไรหรือเปล่านะครับ รั่วหรือเปล่าอะไรหรือเปล่านะครับ ก็ดูนะครับ อันนี้หนูเข้าแทะนะครับ หนูเข้าเครื่องนะครับ แทะท่อนะครับ วันนี้ผมมาสอน แนะแนวทางดู ง่ายๆนะครับเช็ค รั่วง่ายๆนะครับแล้วก็สอนวิธี แนะนำให้ลูกค้านะครับ ใช้เครื่องนะครับแนะนำใช้เครื่องนะครับ ครับผม ก็คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไปนะครับ